พามาเที่ยวเด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง มาเที่ยวทางจังหวัดจันทน์พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ คนหลายหลาย มีรถบัส ตอนนี้เขาเจ้าพามาจอด มาจอดอยู่ปั๊มให้เข้าห้องน้ำพี่น้อง ยามมื้อเช้า อันนี้เป็นเพื่อนร่วมเดินทางพี่น้อง คณะทัวร์ของเฮา มื้อนี้สิไปเที่ยวจังหวัดจันทน์ จังหวัดตราดพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จักแม่นฮอดไส พอดีเขาเจ้าจอดลงห้องน้ำพี่น้อง พาชมบรรยากาศ ต้นไม้ ครับพี่น้อง มาทางจันทน์ทางตะวันออกก็เห็นภูเขาเลยเนาะพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม พี่น้องพาเบิ่ง ในขณะที่คณะของเฮากำลังเข้าห้องน้ำพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ป๋าแมะท่าม่วงจ้ะ รถที่เฮามา บรรยากาศคือเป็นขมุกขมัวจั่งใดบุพี่น้อง เดี๋ยวไปเที่ยวไสแหน่ สิพาชมเด้อพี่น้อง คณะทัวร์เพิ่นสิพาไปไสแหน่ ช่วง 2-3 มื้อไปนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิได้ลงทะเล เที่ยวทะเล เที่ยวชายหาด ไปพุ้นล่ะจ้ะ เดี๋ยวสินำภาพสวยๆ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศทะเล มาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้คณะทัวร์ของเฮาก็กำลังสิลงมายืดแข้งยืดขา เข้าห้องน้ำอยู่ปั๊ม ปตท. พี่น้อง อันนี้เป็นปั๊ม ปตท. แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าอยู่ไสพี่น้อง บ่ฮู้จักว่าอยู่ไส แต่ว่าถึงจันทน์แล้วล่ะ จันทบุรี จังหวัดจันทน์ แต่ว่าสิอยู่อำเภอใดก็บ่รู้จัก ไปพี่น้อง ขึ้นรถ ไปเที่ยวนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาไปเที่ยวชายทะเล ไปเที่ยวทะเล ไปชายหาดนำกันพี่น้อง ไปขึ้นรถแล้วจ้า